หุ้น IDG ประกาศตัวอย่างเหลือเชื่อ ราคาเปิดเทรดวันแรกพุ่งสูงถึง 80% เหนือราคาจอง IPO ที่ 3 บาท จนถึง 5.40 บาท ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมหุ้น IDG จึงได้รับการตอบรับอย่างมากจากนักลงทุน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไป ว่าทำไมบริษัท IDG จึงมั่นใจ ในฐานะผู้นำด้านธุรกิจที่ปรึกษาด้านดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันแบบครบวงจร และผู้พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลสำหรับองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญสูงในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Microsoft และกลุ่มผลิตภัณฑ์ Transformation อีกด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้ IDG แตกต่างและดึงดูดนักลงทุนมาก mai ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานายวิธาน โชเจริญสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท IDG จำกัด มหาชน หรือ IDG ได้ร่วมฉลองความสำเร็จในโอกาสหุ้น IDG เข้าซื้อขายหลักทรัพย์วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ใหม่ กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากนายสรวิทย์ไกรฤกษ์รองผู้จัดการสายงาน ผู้ออกหลักทรัพย์ และสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และนายกิติชัยนาคประเสริฐเลิศกุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่าย วานิชธนกิจบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียน ประเทศไทย จำกัด มหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจำหน่าย ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มาจากความมุ่งมั่น และความเชี่ยวชาญของ IDG ในการนำเสนอบริการที่ปรึกษาด้านดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันแบบครบวงจรร่วมกับการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลสำหรับองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญสูงในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Microsoft และกลุ่มผลิตภัณฑ์ Transformation ซึ่งช่วยให้ IDG สามารถยกระดับมาตรฐานบริการสู่ระดับสากล และเติบโตไปพร้อมกับเมกะเทรนด์เทคโนโลยี แต่ที่น่าสนใจคือทำไม IDG จึงสามารถดึงดูดนักลงทุนมากถึงขนาดนี้ คำตอบอาจอยู่ที่ความเชี่ยวชาญและความน่าเชื่อถือของ IDG ในตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เช่น ดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชัน และการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์กรต่างๆกำลังมองหาในปัจจุบันอย่างไรก็ตาม ยังมีคำถามที่น่าสนใจว่าอนาคตของ IDG จะเป็นอย่างไร และคุณคิดว่า IDG สามารถรักษาความเป็นผู้นำในตลาดนี้ได้หรือไม่ ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้